Lumos Maxima.
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพิธีกรถึงเปลี่ยนไป เพราะนี่คือรายการโบกนิดสะบัดหน่อย วันนี้เรามาใน character ใหม่ ซึ่งน่าตกใจมาก <laughs> ไม่รู้กูจะแต่งอะไรเนี่ยวันนี้ โอ้โห ดูมาเต็มมาก วันนี้เราจะมางานเปิดตัวหนังสือบทภาพยนตร์ สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ keep character keep character ก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันในงานเลยดีกว่า ไม่ keep character เลย
นี้ลงทะเบียนรับ
อ๋อได้แล้วครับผม อันนี้โปสการ์ดนี้แจกยังไงครับ
ก็คือได้ทำการเล่นเกมค่ะตามล่าหาสัตว์วิเศษเจ็ดตัวค่ะพอได้ครบแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะก็เขียนชื่อที่อยู่มาลุ้นรับของตอนหกโมงครึ่งด้วยค่ะเป็นของพรีเมียมของสัตว์วิเศษนี่แหละค่ะ
อ่า สวยอยากได้ขอเหมาได้ไหมฮะ <laughs> อยากได้ อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องไปเล่นเกมก่อนถูกไหมอ่า
ใช่
กติกานั้นก็คือให้พวกเรานั้นใช้มือถือของพวก No Match ในการตามล่าหาสัตว์วิเศษ สแกน คิว อาร์ Code ตามที่ต่างๆของงานเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษจากทางนานมีบุ๊คส์นั่นเอง
เคยแปลหนังสือที่เป็นตำราเรียนของเล่ม Fantastic Beasts มาก่อน
อ่าใครใครใครมีใครมีเล่มแดง
แดง มีเล่มแดง
เล่มแดงและเล่มสีน้ำตาลใครเอามาเอาโชว์เลย มีมาโชว์ป่ะคะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้ใช้ชื่อ
เฮ้ยมีคนเอามาโชว์อะ
โอ้ยมีเล่ม
โอ้ยทำไม เป็นเล่มที่หายากหาไม่ได้แล้วนะ
แล้วก็เหมือนกับนานมีบุ๊คให้โอกาสที่สำคัญมากในการเริ่มต้นชีวิตนักแปลด้วยงานระดับนี้ ก็เลยรู้สึกเป็นเป็นพระคุณ
ขอบคุณ
ก็ทำงานกับนานมีมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนมาถึงวันนี้เนี่ยพอรู้ว่าจะได้แปลเล่มบทภาพยนตร์ มันเหมือนกับเฮ้ยเราต้องกลับมาสานต่องานที่ทำค้างไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับ พี่พลอยโจนนะครับผมซึ่งเป็นผู้แปลบทภาพยนตร์นะครับสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่นั่นเอง
ผมตื่นเต้นอีกแล้ว เจอผู้แปลหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวเป็นๆผมนี่ตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับผมก็อยากจะสอบถามพี่พลอยนะครับว่าวันนี้เนี่ย รู้สึกยังไงครับ เป็นยังไงบ้างกับวันนี้
ตื่นเต้นมาก เหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้จับหนังสือที่ตัวเองแปลเป็นวันแรกเลย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> นะ
ต่างคนต่างตื่นเต้น
ใช่ครับ พี่พลอยครับเอ่อผมอยากอยากให้พี่พลอยเนี่ยฝากอะไรกับคนที่จะมาอ่านสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่บทฉบับบทภาพยนตร์หน่อยครับ
ค่ะ ก็คือว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นงานเขียนบทภาพยนตร์เล่มแรกเลยของ เจ เค Rowling ด้วย ก็ถือว่าเป็น step แรกของเขาในวงการภาพยนตร์ก็ว่าได้นะคะ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เป็นก้าวสำคัญของเขา เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้น้องๆทุกคนที่อาจจะชื่นชอบ Harry Potter หรือว่าผลงานอื่นๆของ เจ เค Rowling เนี่ยให้ลองมาอ่านเล่มนี้ดู
อื
ว่า เจเค
ม
มาเขียนบทภาพยนตร์เนี่ยจะสนุกเหมือนกับเขียนหนังสือหรือเปล่า
อืม
นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครที่เคยดูภาพยนตร์มาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ลองมาเก็บรายละเอียดดูในหนังสือเล่มนี้ว่ามันจะมีหลาย ๆ อย่างเลยที่เราอาจจะดูไม่ทันในบทภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยในนี้ก็จะมีหมดเลย
อืม โอ้โห เรียกได้ว่าใครไม่อ่านถือว่าพลาดจริงๆนะครับผมดูหนังแล้วก็ต้องมาอ่านอันนี้ฮะ บทภาพยนตร์ต่อมันจะได้อรรถรสยิ่งยิ่งขึ้นไปแน่นอน ขอบคุณมากนะครับ
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะนี่คุณยุ่งนะคะ แล้วก็อ่ะคุณเอเสียงจริงค่ะเสียงจริง
สวัสดีครับ เสียงจริงผมเป็นแบบนี้ครับ ได้ไม่ใช่ สวัสดีครับ ก็ชื่อเอพินันท์ครับ
ค่ะ อ่ะลองลองแบบขอฟังเสียงพี่นิ้วนิดนึงเพราะเป็นกระแสไงหน่อยอืม
สวัสดีครับ ผมนิวท์ สคามันเดอร์ครับ
หล่อปะล่ะ
โอ้ย
โอ้ยฉันท้องแล้วเนี่ย
โอ้ย
แค่ได้ยินเสียง
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวอีก
ทำไปนิ้วเข้าไปเข้าไปสิงเลยเหรอครับ
อีกอีกนิดนึงถ้าได้สัมผัสที่ฉันคลอดเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่ะคุณยุ่งคุณยุ่ง
ค่ะว่าไงคะ
คุณยุ่งนี่พากย์นี่ให้ทายว่าคุณยุ่งพากย์กี่เสียงในเรื่องเรื่องนี้ ให้ทายให้ทายพี่น้องบอกสี่กี่เสียงคะ
สี่ค่ะ
สี่เสียงค่ะบอกนะคะว่าคุณยุ่งเนี่ยพากย์เป็นใครบ้างนะคะ พากย์เป็นควีนี่โกสตีนเป็นแมรี่ลูแบโบน
ค่ะ
มาดามยาซูและ เชสทิตีแบโบน
สวัสดีค่ะควีนนี่ค่ะ
อยากตก เสียงแบบอืมต่อไป
แมรี่ลู
โอ
เนี่ย
้ย อันนี้ชีวิตจริงนี่ชีวิตจริงอยู่บ้านก็พูดอย่างเงี้ยฮะ
flower มา หน้าไปด้วยนะ กล้ามเนื้อใบหน้าเธอเกร็งด้วยอ่ะ
อยากได้เสียงไหนก็เป็นเสียงนั้นก็อยากแบบไหนล่ะก็แล้วแต่อยากฟังอะไร
โอ้ยไงล่ะประโยคเดียวไปสามเสียง
โทษทีนะ บอกว่าอย่าอ่านใจผม
ฉันรู้ฉันรู้ ฉันขอโทษ อดไม่ได้อะคนเราอ่านง่ายที่สุดเวลาเจ็บปวด มิตรภาพของพวกคุณแนบแน่นมากเลยที่โรงเรียน
ใช่ คือเราทั้งคู่ต่างก็เข้ากับโรงเรียนไม่ค่อยได้ เราก็เลย
สนิทกันมาก หลายต่อหลายปี
หลังจากนั้นเราก็เลยแต่งงานกัน
ฮะ
ฮะ ใครเหรอ
แล้วบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีบทนี้ในฉากด้วยเหรอ
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
ดนตรีมา
อ่าดนตรี
ทุกคนพร้อมฟัง นะ เมืองใหญ่แห่งนี้ส่องประกายเหมือนเพชรด้วยสิ่งประดิษฐ์ฝีมือมนุษย์โรงภาพยนตร์รถยนต์มากมายวิทยุแสงไฟฟ้าทุกอย่างชวนให้หลงไหลเราต้องต่อสู้ มาร่วมกับเรา ชาวซาเลมที่สองร่วมต่อสู้กับเรา
ไม่ใช่ชาวพาหุรัตเหรอ
แล้วเขาก็เสีย
โอ้ เยี่ยมมาก
แล้วนี่พวกเขาเป็นใคร นั่นคุณสมานั่นคุณสคามันเดอร์ เขาละเมิดกฎหมาย ปกปิดลับความลับระดับชาติขั้นร้ายแรงอะ เขาเป็นอาชญากรเหรอ
เปิดหน้าที่หน้าร้อยร้อยสิบเจ็ดนะคะฉากสี่สิบเจ็ดค่ะ
คุณพอจะบอกได้ไหมว่าสัตว์ขนาดกลางๆที่ชอบพื้นราบเปิดโล่งต้นไม้บ่อน้ำอะไรแบบนั้นมันน่าจะไปที่ไหนเหรอ
ในนิวยอร์กซิตี้น่ะเหรอ
อะไรนะขออีกทีนึงฮะ
ในนิวยอร์กซิตี้เหรอ
อะไรนะ
ในนิวยอร์กซิตี้เหรอ
สำเนียงคุณชัดมากเลย ใช่
พื้นที่ราบเหรอ เออเซ็นทรัลพาร์คมั้ง
โอ้แล้วที่นั่นอยู่ตรงไหนกันล่ะ
เซ็นทรัลพาร์คอยู่ไหนเหรอ
เอา ถามผมแล้วผมจะถามใคร
เออบทบทมันบอกมาอย่างนี้เซ็นทรัลพาร์คเซ็นทรัลพาร์คอยู่ไหนเหรอ
อ๋อโอเค งั้นต่อต่อต่อ
อ๋อต่อมีต่อ
ต่อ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 สาวๆเลยนะฮะสาว
สาวๆเอื้อเฟื้อที่พักให้ชงโกโก้ร้อนมาให้เราด้วย
ๆรู้ใช่ไหมว่าถ้าเมื่อไหร่พวกเขาเห็นคุณหยุดเหงื่อไหลก็จะรีบลบความจำคุณทันที
ลบความจำแปลว่าอะไร
อะไรนะเดี๋ยวขออีกทีนึง
ลบความจำแปลว่าอะไร
อ๋อโอเครู้เรื่องแล้วก็จะเหมือนคุณตื่นขึ้นแล้วก็ลืมเรื่องเวทมนต์ไปหมด
ผมจะจำเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
เอาละโอเค ผมจะช่วยคุณ
งั้นไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่ยุ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยได้รับเกียรติมาพากย์
ใช่ค่ะ
มาพากย์เป็นตัวละครอะไรบ้างครับวันนี้
เออวันนี้มาพากย์สองตัวนะคะ ตัวหลักๆคือแมรี่ลูกับควีนี่ค่ะ
อืม อ่าผมอยากทราบความรู้สึกของพี่ยุ่งครับที่ได้รับบทมาพากย์ตัวละครในเรื่องนี้ครับ
ดีใจค่ะ รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มาเอ่อพากย์ตัวละครที่มีสีสันมีชีวิตชีวา
อืม
เป็นการมีชีวิตชีวาคนละแบบ อย่างแมรี่ลูเขาจะมีความแข็งกร้าวและความดุดันออกมาใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนเอ่อควีนนี่ก็จะเป็นอะไรที่กุ๊กกิ๊กน่ารักคือ character มันก็ฉีกไปเลย เหมือนเราได้ทำอะไรสองสามอย่างในเรื่องเดียวกัน
อืม
เอ่อมันรู้สึกสนุกอะค่ะ มีความสุขเวลาพากย์ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นและก็ดีใจมากครับที่มีโอกาสได้พากย์หนังเรื่องนี้นะครับ
อืม
หลังจากที่ได้รู้ว่าจะได้พากย์ตัวละคร newt scamander ซึ่งเป็นตัวละครหลักของเรื่องนี้เนี่ย นอนไม่หลับอ่ะ คือคือคือด้วยความดีใจครับว่าเฮ้ย
อืม
เรามีโอกาสได้พากย์หนังใหญ่ระดับนี้ แล้วตัวละครก็เป็นตัวละครที่นักแสดงก็แสดงเก่งด้วยนะครับ คุณเอ็ดดี้นะฮะที่ได้ออสการ์ไปนะครับ ก็ก็ด้วยความที่เขาแสดงเก่งหนังดี แล้วก็เป็นกระแสที่ทุกคนตอบรับดีมากนะครับ ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่มีโอกาสได้พากย์เรื่องนี้ครับ
ก็ลองสวิตช์เสียงก็ได้ว่ามั่นใกล้เคียงไหม
เลยนะฮะ ใช
เพราะว่าจริงๆนักพากย์พยายามที่จะแบบทำให้ใกล้เคียงที่สุด แต่ว่าด้วยเสียงของเราเนี่ยที่มันเป็นชาวเอเชีย
อืม อืม
อาจจะไม่ได้ใหญ่หรือว่ามีเนื้อเสียงที่มากเท่ากับฝรั่ง ก็อาจจะมีความแตกต่างบ้าง แต่ว่าก็พยายามมากๆที่จะทำให้เหมือนที่สุดแล้วอะค่ะ
แต่การพากย์ไทยก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม
ใช่ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ
ครับผมเมื่อกี้ก็ผมก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมพากย์เสียงกับ <laughs> พี่เอนะครับผม
เมื่อกี้พากย์ตัวอะไรไปฮะ
เจคอบครับ
เจคอบแล้วพากย์แล้วเป็นยังไงฮะต้องต้องถามความรู้สึกกลับครับ
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยฮะแบบว่าไม่ไม่ไม่เคยชินกับการพากย์เสียงหนังหรือภาพยนตร์นี้มาก่อนเลยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็สนุกมากฮะ
อืม ครับแต่ก็เก่งนะ เก่งนะ คือคือคือการที่การที่เรากล้าที่จะแสดงออกอะหมายถึงเราสามารถเริ่มนับหนึ่งได้ไง แล้วก็ค่อยๆต่อยอดต่อไปได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ที่มีความฝัน อยากจะทำอะไรก็ตามเนี่ยให้กล้าแล้วก็ลองทำดูนะครับ อย่ามัวลังเลทำเลยครับทำ
สุดท้ายนะฮะอยากให้อ่าพี่ยุ่งเนี่ยพูดคำว่าโบกนิดสะบัดหน่อยเป็นสำเนียงของแมรี่ลูแล้วก็ควินนี่
ค่ะ พูดคำแมรี่ลูเหรอคะโบกนิดสะบัดหน่อย
อ่าควินนี่ควินนี่
โบกนิดสะบัดหน่อย
โบกนิดสะบัดหน่อย
ใช้เลขห้าเลขเก้าสามตัวแรกคือศูนย์หกสอง
รู้สึกไงบ้างกับงานในครั้งนี้ครับผม
โอเคเลยแบบอบอุ่นดีแล้วก็แบบเจอเพื่อนเจอกิจมีกิจกรรมดีๆ ให้ทำตลอดแบบไม่ขัดช่วง
กิจกรรมเขาน่าสนใจมาก มีการแบบเชิญนักพากย์หนังเนี้ยมาพากย์ให้เราดูแล้วก็ให้คนดูอะร่วมเหมือนคนที่มาร่วมงานอะมีกิจกรรมได้ลองพากย์ด้วย ซึ่งแบบมันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างแบบหนังสือกับหนังเนี้ยค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็งานอบอุ่นเป็นกันเองมากค่ะ
ทุกครั้งที่มาเราก็ยังได้เพื่อนใหม่อยู่อ่ะก็ชอบแล้วก็อยากให้แบบมีงานอย่างนี้เยอะๆ
สนุกมากครับ ได้พบกับนักพากย์ทั้งสองท่านครับ สนุกมีความสนุกเฮฮามาก
เราได้เจอทั้งนักพากย์ที่เป็นคนพากย์เสียงของ Newt Scamander นะคะ แล้วก็นักพากย์ที่พากย์เสียงของควีนนี่ด้วย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเสียงไทยอ่ะพอมาได้มาฟังฟังสดๆอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมันเจ๋งกว่าตอนที่แบบดูในทีวีอะไรอย่างเงี้ยหรือดูในไม่ใช่ทีวีดิจอภาพยนตร์
อ่า
สนุกที่แบบตอนที่มีแบบเออให้ลองพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีอ่ะดีแบบดีดีที่คนนี้ดีที่คนนี้เลยดีที่คนนี้แบบเฮ้ยเล่นพากย์ดีมากเล่นดีมากเล่นใหญ่เล่นหลาย theater มาก
ต้องบอกว่าดีใจมากที่เห็นแบบทั้งเก๋าเด็กทุกคนเลยมางานนี้ เพราะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าเอ๊ะมันเป็นหนังผู้ใหญ่ภาพยนตร์ผู้ใหญ่ไม่คิดว่าจะมีคนมางานจะมีรู้จักแต่ว่าโอเคมางานก็รู้สึกดีใจที่เห็น
นอกจากนี้ยังเจอนักแปลด้วย มาทีเดียวคุ้มเลยค่ะ
คุ้มมาก
ขอขอบคุณสำนักพิมพ์นานมีบุ๊คส์ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ และต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ